สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ขายแล้วนะครับ ผักบุ้งนะ ผักบุ้งนะครับ ถุงละ 70 บาท ก็ถือว่า
ค่อยยังไม่เคยได้ขาย
บ่ถูกบ่แพงนะครับ บ่ถูกบ่แพง แต่กะ อันนี้แค่หว่านแค่สองสามแถวนะครับ หว่านเล่นๆ เนาะพี่น้อง ก็ได้ขายนะครับ ถุง 70 มื้อนี้มีออเดอร์อยู่สี่ถุงนะครับ ถุงหนึ่งก็ 5 กิโลเนาะ 5 กิโลกะ สี่ถุงกะ 280 เนาะ ก็ถือว่าได้ค่า
ได้ค่าพันธุ์คืน
ได้ค่าพันธุ์คืนแล้วนะครับ พี่น้อง ก็เหลืออีกมื้ออื่น มื้ออื่นคือสิได้อยู่ดอกประมาณสามถุงนะพี่น้อง อันนั้นคือกำไรนะครับ อันนี้คือหว่านเล่นๆ นะพี่น้อง หว่านพอแต่ว่าได้กินนะ ผลสุดท้ายครับ ได้ขายเนาะพี่น้อง อันนี้คือปลูกกันนะครับ อันนี้คือวิธีการแพ็คถุงนะครับ แพ็คถุง เฮาก็เอากระสอบรอง มันจั่งเข้าง่ายเนาะพี่น้อง นี่คือมือชำนาญเพิ่นนะครับ เพราะว่าต้องเอิ้นเพิ่นมานะครับ ขายได้สี่ถุง 280 แต่ว่าจ้างเพิ่นมานั่น 200 จ้างเพิ่นมาแพ็คใส่ถุงให้ 200 กำไรนะเพ่งนะ นี่ครับ นี่ สี่ถุง เดี๋ยวพ่อค้ามาเอานะครับ
กำไรนะ
พ่อค้าก็มาเอา นี่ โอ้ งามเนาะ แน่นอน
ความจริงถุงมันแน่นไปนะ
บ่ ต้องเอาถุงใหญ่กว่านี้ป่ะ
ใช้ใหญ่กว่านี้ เพราะว่ามันแน่นแล้วเดี๋ยวมันช้ำ
อ๋อ อ่ะ นี่ครับ
อันนี้มัน 16
อันนี้ที่เหลือก็คือเอาไว้ผัด ผัดกินเนาะพี่น้อง เอาไว้ผัดนะครับ
แล้วแต่แม่ค้าเด้
นี่ละ บ่ทันได้กินข้าวเช้านะครับ ฟ้าวหลาย
คนก็ชอบแบบนี้ว่า
ฟ้าวแฮงนะครับพี่น้อง
สวย มันตึง
มันรัดสวย
อ๋อ
แต่บางคนก็ไม่ชอบว่า
มันช้ำ
ช้ำ
อ่ะ อันนี้ โอ้ แน่นอนดีๆ ครับ อ่ะ โอเคครับผม โอกาสหน้ามื้ออื่น คือหวังว่าคือสิได้ขายอีกนะครับ คือสิมีออเดอร์อีกเนาะพี่น้อง